ไม่ได้มีนักกีฬาลงแข่งนะครับเหลือแค่ เจ็ดลูกนะฮะ ไม้แรกของศรีลังการามนายากานาดิชานั้นเป็นแชมป์สี่ร้อยเมตรหญิงใน กรีฑาชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้นะครับ ดูครับ คนที่สามจากขวามือเนี่ยครับอยู่ในลู่วิ่งที่สี่ฮะ มีนักวิ่งจากอินเดียตอนนี้โดนรวบไปแล้วนะครับ ฮ่องกงไชน่าเองก็มาแรงเหมือนกันแต่ว่าอุซเบกิสถานนะครับที่นำอยู่ในตอนนี้ครับ เป็น เลโลอาลาเบกาโนวานำอยู่แต่ว่ากำลังจะถูกแชร์ครับนาดิชามาแล้วครับ ก่อนที่จะถึงเส้นชัยทันหรือไม่ทันส่งไม้สองให้ได้ก่อนหรือเปล่าครับ ส่งได้ก่อนด้วยครับ เอาละครับไม้สองของทางอุซเบกิสถานก็คือคามิล่าเมียซาเลียวาส่วนของศรีลังกาที่นำไปอยู่ในตอนนี้คนที่สองนั้นเป็นบลาพัวดูเก้นะฮะ แล้วมีญี่ปุ่นมาแล้วครับ ญี่ปุ่นคนที่สองก็คือทาง นานาโกะมัตสึโมโตะนะครับ ส่วนของจีน ของเวียดนามครับขออภัย ในลู่วิ่งที่สามนะครับซึ่งตอนนี้รวบกันไปแล้วนะครับคนที่สองของเวียดนามนั้นเป็นหวงชิมินัน กำลังจะแซงนักวิ่งจากศรีลังกาครับหวงชิมินัน นี่ครับขึ้นมาเป็นอันดับที่สองได้หรือเปล่าญี่ปุ่นตอนนี้นำเป็นอันดับที่หนึ่งเวียดนามมาแล้วเหมือนทางอินเดียก็มาแล้วเหมือนกันครับช่วงเข้าทางตรง ไม้ที่สามของญี่ปุ่นนั้นเป็นชูริ อาโนะ รับได้ก่อนนะครับ ศรีลังกาคนที่สามนั้นเป็น ทาง อาราชิเก้นะฮะ โอ้โหแต่ญี่ปุ่นไปไกลเลยครับชูริอาโนะ มีเวียดนามไล่เข้ามาเป็นอันดับที่สองนะครับ เวียดนามคนที่สามนั้นเป็นเหงียนทเวียน โอ้โหไม่แน่นะครับเหงียนทเวียน ดูจากจังหวะในการก้าวและดูจังหวะในการเตะขาวิ่ง ทำได้ดีเลยครับอาจจะลดช่องว่างลงมาได้ดีให้ไม้สุดท้ายนะครับ ได้วัดกันครับไม้สุดท้ายของเวียดนามนั่นคือเหงียนเทียงส่วนของญี่ปุ่นนั้นเป็นเอมี่ยามาโมโตะครับมาครับเนี่ยครับเวียดนาม ทำท่าจะแซงขึ้นมาได้นะครับ ดูครับชิริหมดครับชิริเอาเนาะหมดซะแล้วครับ โจทางเหงียนเทียนแซงขึ้นมาได้เลยครับแล้วส่งไม้ให้กับไม้สุดท้ายนะครับ เหงียนเทียง เหงียนเทียงของเวียดนามครับ สปีดหนีออกมาแล้วมีเอมี่ยามาโมโตะนะครับของญี่ปุ่นเป็นอันดับที่สองครับ โอ้โหแล้วดูเวียดนามวิ่ง โอกาสที่ญี่ปุ่นจะแซงไม่ง่ายเลยครับ สำหรับเอมี่ยามาโมโตะ ไม่มีตกเลยนะครับไม้ที่สามเอ่อไม้ที่สี่ไม้สุดท้ายของทางเวียดนามครับ เหงียนเทียงกำลังจะเข้าร้อยเมตรสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับ เข้าทางตรงมาแล้วญี่ปุ่นยังอยู่ห่างครับอินเดียเป็นอันดับที่สามในตอนนี้แซงศรีลังกาขึ้นมาที่ลุ้นก็คือว่าอินเดียกับศรีลังกาเนี่ยครับญี่ปุ่นตกไปแล้วครับในขณะที่เวียดนามยังนำเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่ศรีลังกาเป็นอันดับที่สองนะครับ และอินเดียเป็นอันดับที่สามอยู่ในตอนนี้ครับ ก็เป็นเวียดนามนะครับเวลาสามนาที สามสิบสองจุดสามเจ็ดนะครับ เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งครับ โอ้โหเป็นไปได้ครับ ต้องชมไม้ที่สามนะครับ ต้องชมไม้ที่สามของเวียดนามเลยครับ เหงียนทีเวียนครับ โอ้จากที่ตามหลังอยู่เกือบเกือบสิบเมตรนะครับสามารถที่จะเร่งและก็แซงผ่านเอาชนะ ชิริเอาโนะมาส่งไม้ให้กับ เหงียนทีอังได้ก่อนครับ
ลำดับต่อไปนี้จะเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลให้แก่นักกีฬาผู้ชนะจากการแข่งขัน
โอ้โห ชุดนี้ของเวียดนาม
น้ำหนักหญิงในกรีฑาชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่
สุดๆจริงๆครับ
ยี่สิบห้า
นี่ครับเวลาสามนาที สามสิบสองจุดสามหกนะจะเป็นทางการศรีลังกาที่สอง สามนาที สามสิบสามจุดสองเจ็ดแล้วก็อินเดียสามนาที สามสิบสามจุดเจ็ดสาม